สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast เติมพลังใจวันนี้ คุณเคยมีความฝันที่ดูไกลเกินเอื้อมไหมครับ บางครั้งเรามองเป้าหมายแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป จนอยากจะถอดใจตั้งแต่ยังไม่เริ่ม วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องให้ฟังว่า ก้าวเล็กๆ สามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร มีเรื่องราวของนักวิ่งมาราธอนคนหนึ่งครับ ตอนเริ่มต้น เขาไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะวิ่งได้ครบ 42 กิโลเมตรเลย แม้แต่การวิ่ง 1 กิโลเมตร ยังทำให้เขาเหนื่อย หอบ แทบล้ม แต่เขาไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ วันแรกของเขา เขาเริ่มจากการเดินเร็วๆ 1 กิโลเมตร วันที่ 2 เพิ่มเป็นวิ่งสั้นๆ วันละนิด 1 กิโลเมตร กลายเป็น 2 กิโลเมตร จากนั้นค่อยๆเพิ่มทีละหน่อย จนสุดท้ายเขาสามารถวิ่งได้ระยะทางที่ตัวเองเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จ ไม่ใช่เพราะวันแรกเขามีพลังมากที่สุด แต่เพราะเขาไม่เคยหยุดก้าวเล็กๆของตัวเองแรงบันดาลใจจริงๆแล้วไม่ได้มาจากการทำสิ่งยิ่งใหญ่ตั้งแต่แรก แต่มันเกิดจากการลงมือทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆ คุณอยากอ่านหนังสือมากขึ้นไหม เริ่มจากการอ่านวันละ5หน้า คุณอยากพัฒนาฝีเท้าในสนามฟุตบอลไหมครับ ลองเพิ่มการฝึกซ้อมอีก10นาที คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมเริ่มจากการตื่นเช้ากว่าปกติ 15 นาที อย่าดูถูกก้าวเล็กๆเหล่านี้นะครับ เพราะวันหนึ่ง มันจะพาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิด วันนี้ถ้าคุณรู้สึกท้อแท้หรือหมดไฟ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันสามารถก้าวเล็กๆ ก้าวไหนได้บ้างเพราะคุณไม่จำเป็นต้องก้าวให้ไกลที่สุดในทันที แต่คุณต้องก้าวไปเรื่อยๆ และทุกก้าวของคุณที่เดิน มันคือหลักฐานว่า คุณยังไม่ยอมแพ้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากฝากไว้ว่า แรงบันดาลใจไม่ได้อยู่ที่ใคร มันเริ่มต้นจากใจของคุณเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Podcast ในวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจและพลังในการก้าวต่อไป และพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ